เช้านี้ก็เป็นเช้ามีดที่ ที่สองเนาะเพราะว่าสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวสวนยาง แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามบ่าวโรจน์ อยู่นะครับตอนนี้ก็วันนี้เช้า วันที่สิบ หก นะครับ กุมภาพันธ์นะครับพรุ่งนี้หวยออกนะ <laughs> ก็ เป็นเช้าที่มีหมอกปกคลุมเยอะมากนะครับแล้วก็มีฝนละอองฝนปล่อยฝน อยู่ตลอด สามวันสี่วันมานี้ฝนตกทุกวัน หลังจากที่บ่าวโรจน์ฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้ว มาตามดูว่า ผลที่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงหรือไม่ การไหลของน้ำยางดีขึ้นหรือไม่ เพราะว่าช่วงนี้ถือว่าอยู่ในช่วงของ หน้าแล้งอยู่นะครับแต่ว่ามีฝน ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับฝนตกตลอด นะครับพื้นดินตอนนี้ไม่แห้งแน่นอนครับ ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝน วันนี้ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาตามดูว่า หลังจากที่ ฉีดพ่นไปแล้วอันนี้ไม่ได้ รีวิวการกรีดยางนะครับแต่เป็นการรีวิวเรื่อง การใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็ที่จะตามมานี้บ่าวโรจน์ อยากจะบอกว่าบ่าวโรจน์จะใช้ น้ำหมักนะครับครูชะเอมนะครับน้ำหมัก อี เอ็ม Nature Care นะครับ สูตรครูชะเอม บ่าวโรจน์หมักไว้แล้วล่ะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะลองใช้หน้าหน้าฝนนะครับหน้าฝนเต็มๆช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝนนะครับแต่ว่าฝนตกทุกวัน อันนี้ก็แปลกนะครับแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งบ่าวโรจน์ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นน้ำจากห้วยห้วยน้ำนะครับ ปีนี้นะครับเพราะว่าปกติทุกปีใน เดือนนี้เดือนกุมภานี้จะขึ้นน้ำมาลดสวนยางแล้วนะครับแต่ปีนี้ไม่ได้ขึ้นเลยครับไม่ต้องเหนื่อย <laughs> ปีนี้ก็เลยใช้น้ำฝนจากฟ้าประทานนี่แหละครับ เป็นการรดน้ำไปในตัวนะครับแล้วก็ได้ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วหนึ่งครั้งและอีกประมาณสัก ปลายปลายเดือนก็จะให้อีกหนึ่งครั้งนะครับฉะนั้นหลายท่านที่เป็นห่วงว่า วิธีการฉีดของบาโรดทำไมไม่ฉีดลงพื้นทำไมไม่กวาดใบยางออกให้เตียน บาโรดไม่กวาดนะครับเพราะว่าหนึ่งคือใบยางที่ร่วงหล่นลงพื้นอ่ะเขาจะช่วยปกคลุมหน้าดินด้วย ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู ผลงานนะครับว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่โดยตรงนะครับกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงว่า ปกติช่วงนี้น้ำยางจะไหลหรือเปล่าปกติปลาโรดก็จะคือไหลแต่ว่ามันมันได้น้อยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้น้ำได้ได้จุลินทรีย์ไปแล้วเนี่ย มันจะแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่านะครับผมไปครับ <sighs> เช้านี้ก็เป็นเช้ามีดที่ ที่สองเนาะเพราะว่า มีดที่แล้วมีดที่สองแต่ว่าโดนน้ำฝน เอาไปหมดก็เลยนับใหม่นะครับเป็นมีดที่สอง ก็ หยุดมา ฝนตกมาสามวันติดต่อกันนะครับ ก็ไม่ได้กรีด เลย ก็ถือว่าเป็นการพักพอดี ช่วงนี้ก็ ในสวนก็ เริ่มคลุมแล้วนะครับใบยางเริ่มคลุมแล้วนะครับ เขียวแล้วนะครับ ก็ กรีดได้ปกติแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วย วันนี้ยังตกอยู่นะครับเนี่ยวันนี้ยังตกอยู่นะครับ พื้นยังเปียกชื้นอยู่เลยนะครับ ก็ให้จุลินทรีย์ไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง ในรอบปีนี้นะครับหนึ่งครั้ง นะครับ ก็ ถือว่า เป็นการบำรุงตั้งแต่ต้นปีนะครับ แล้วก็อีกประมาณสัก สองอาทิตย์บ่าวโรจน์ก็จะ ฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเพื่อให้ อาอาหาร ได้ อย่างพึงพออย่างเพียงพอกับ ความต้องการของต้นยางนะครับ <coughs> หลังจากที่ไม่ได้กรีดมาต่อเนื่อง ประมาณสี่วันนะครับฝนตก วันนี้ถือเป็นมีดที่สอง เนาะ เพราะว่ามีดที่สองที่แล้วเนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่า ฝนเอาไปรับประทานหมดครับ เริ่มใหม่มีดที่สองนะครับว่าหลังจากที่ ฉีดพ่นจุลินทรีย์ไปแล้ว สามสี่ วัน เป็นยังไงนะครับ หน้ายางก็นิ่มปกติอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัว หน้ายางนิ่มอยู่แล้วนะครับ กรีดง่าย ฉีดพ่นไปแล้วประมาณ สี่วันได้เนาะเกือบเกือบสี่วันแล้วนะ เพราะว่าฝนตกตลอดเลยนะครับช่วงนี้ ฝนตกมาสี่วันห้าวันแต่ว่าบ่าวโรจน์กรีดไปมีดที่สองฝนเอาไปหมดเลยนะครับ ไม่ได้เลย มาลุ้นกันว่า จะไหลนานไหลดี เท่าไหร่นะครับ สำหรับ มีดที่ สองเริ่มใหม่หลังจากฉีดจุลินทรีย์นะครับ ก็ถือได้ว่าการไหลก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ การไหลถือว่าโอเคอยู่ ก็ สืบเนื่องจาก การฉีด ฮอร์โมนเอ่อปะทโทษครับฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไปเมื่อ สามสี่วันที่แล้วนะครับเนาะ หลายท่าน เป็นห่วงนะครับว่า บาโรดฉีดพ่นลงไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ ลงดินถึงดินเนื่องจากใบยางมันเยอะใช่ไหมครับ แต่ท่านไม่ต้องห่วงหรอกครับเพราะว่า บาโรดจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าเหตุผลที่บาโรดไม่ได้กวาดใบยางออก เพราะว่าใบยางนี่แหละคือเป็นปุ๋ย อย่างดีทีเดียวนะครับ บาโรดก็จะปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เสร็จแล้วจุลินทรีย์เนี่ยคุณสมบัติพิเศษนะครับตามนี้นะครับที่บาโรดบอก ไว้นะครับว่า ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมีดังต่อไปนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญข้อสุดท้ายนะครับก็เกี่ยวข้องโดยตรงเลยก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาจะ ไปทำหน้าที่ย่อยสลายเนี่ยไอ้พวกเนี่ยฮะไอ้พวกพืชใบซากพืช ซากสัตว์พวกเนี้ย จุลินทรีย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่สุดนะครับคือสิ่งมีชีวิตจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตนะครับก็คือจุลินทรีย์นี่แหละฮะอันนี้บาโรดอ้างอิงได้นะครับเพราะว่าต่างประเทศนะเขาใช้จุลินทรีย์มาค่อนข้างนานนะครับ ไม่ใช่ว่าเราฉีดพ่นไปแล้วมีใบยางอยู่หน้าดินแล้วจุลินทรีย์ก็จะนอนอยู่อย่างนั้นค้างอยู่อย่างนั้น อย่าลืมนะครับว่าสิ่งมีชีวิตก็ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะ ทำหน้าที่ หรือดำรงอยู่หรือทำให้เขาต้องอยู่ได้ นะครับฉะนั้นบาโรด ใช้จุลินทรีย์มาเนี่ยสี่ปีนะครับ ก็สามารถที่จะบ่งบอกได้เลยว่าบาโรดไม่ใช้ปุ๋ยเลยนะครับ สามารถกรีดยางได้ตลอดทั้งปีนะครับ ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ฉะนั้นดินของบ่าวโรจน์นี่อุดมสมบูรณ์แน่นอน เพียงพอต่อความต้องการของ ยางพาราอย่างแน่นอนนะครับ บ่าวโรจน์สามารถการันตีได้เลยนะครับเพราะว่าจะสังเกตว่าในสวนบ่าวโรจน์เนี่ย ไส้เดือน เยอะมากนะครับเวลาชาวบ้านเขาจะไปใส่เบ็ด เขาก็จะมาขุดในไร่บ่าวโรจน์นี่แหละเพราะว่าไม่มีสารเคมีเลย ไส้เดือนอุดมสมบูรณ์ไปหมดเพราะว่าบ่าวโรจน์ใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และอีกอย่างหนึ่งที่กำลังจะตามมานี้ก็คือ น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูชัยเอ็มเนี่ยกำลังหมักอยู่นะครับคิดว่า หน้าฝนเต็มๆเนี่ยบ่าวโรจน์จะเริ่มเอามาใช้นะครับ ตรงนี้บ่าวโรจน์ก็อยากจะ ขอบคุณนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นห่วงว่า บ่าวโรจน์ฉีดจุลินทรีย์ลงไปอย่างนั้นอ่ะ มันไม่ถึงหรอก มันไม่ถึงดินหรอกนะครับจริงๆแล้วบ่าวโรจน์ก็บอกอย่างนี้นะครับว่า จุลินทรีย์เนี่ยมันย่อยสลายใบไม้ให้บ่าวโรจน์อยู่แล้วระยะเวลาเดือนสองเดือนเนี่ยหายไปหมดเลยครับตอนนี้ เพราะว่าบ่าวโรจน์ใช้มานานครับใช้มาสี่ปีมาแล้ว ก็ก็ได้รับ สังเกตมาตลอดนะครับว่าใบไม้ใบเนี่ยใบยางที่มันร่วงอยู่เต็มพื้นเนี่ยมันทำไมหายไปไวจัง คือระยะเวลาเดือนสองเดือนเนี่ยหายไปหมดละ นั่นแหละครับคือสิ่งหนึ่งที่บ่าวโรจน์กล้าพูดได้เลยว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนนะครับ ถึงดินแน่นอนนะครับเพราะว่าใบไม้ก็เป็นปุ๋ยได้เหมือนกันนะครับส่วน ประโยชน์ต่างๆบ่าวโรจน์ขึ้นไว้ให้ดูนะครับว่านี่คือ ไม่ต้องกลัวครับว่าจุลินทรีย์ที่ฉีดพ่นนั้นจะ ไม่ได้รับประโยชน์เพราะว่าจุลินทรีย์นั้นเขาจะอยู่ได้นานทีเดียวนะครับในพื้นที่กว้างๆก็อยู่ได้นะครับแล้วก็ ถึงแม้จะมีแสงแดด ก็สามารถอยู่ได้ ในระยะยาวนะครับ นี่ก็ มีที่สองนะครับ ได้ประมาณนี้ละถ้วยพันห้าร้อยซีซีนะครับ ก็เที่ยวที่แล้วเนี่ยมีดที่สองที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้นับนะครับเพราะว่า ฝนตก แล้วหยอดน้ำกรดไม่ทันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ ตอนนี้ ใบยางก็ เริ่มจะ เขียวแล้วครับเริ่มจะคุมแล้วนะฮะ เพราะว่าได้จุลินทรีย์ไปแล้วยกหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ น้ำน้ำนี่ไม่ต้องห่วงนะครับตอนนี้ได้ทุกวันนะครับตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับจะสังเกตเห็นไหมครับเป็นหมอกเป็นฝ้าอยู่นั่นนะครับ มีละอองนะครับเหมือนฝนนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้บาโรดเปียกแล้วครับ แต่คิดว่าจะไม่กลับบ้านนะครับจะอยู่ที่นี่แหละเพราะว่าจะ รอว่า ฝนมันจะตกแรงหรือเปล่านะครับ มีดที่สอง